โอ้เอานั้นเลยเหรอลูก โอ้ที่บ้านก็มีแล้ว โอ้มาเซเว่นละคะ หลังจากส่งพี่พุฒมาก็มาเซเว่นนะ
อันนี้อะไร
นี่อะไรคะ
สีอะไร
เออ
Red orange blue orange
โอ้
green
Queen โอ้โห orange green pink
Green.
อะไรนะ
อายศ
เอารถไหนลูก
อายศแดงทำไมแดงนั่งไง
โอ้ให้รถเก่งแรงได้ไงเลยใช่ไหมคะโอ้ยทำไมรุ่นจังเลยนะคะ ร้องเพลงรถแรงจะแรงได้ไงใช่ไหมคะ โอ้มาส่งพี่พุฒแล้วนะกำลังกลับบ้านนะ โอ้ โอ้เดี๋ยววันที่1พี่น้องพิมพ์ก็มาเรียนแล้วนะคะ1 มิถุนาก็มาเรียนแล้วนะโอเคไหม ไปแล้ว มาส่งพี่พุฒแล้วกลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านก็พอพบนะ ยิ้มหน่อย เก่งมากเลยค่ะ ครับหลังส่งพี่พุฒ เรียบร้อยแล้วนะครับน้องพิมก็จะ กลับบ้านนะ ถ่ายวิดีโอเองนะ โอ้เอานั้นเลยเหรอลูก โอ้ที่บ้านก็มีแล้ว โอ้มาเซเว่นละคะ หลังจากส่งพี่พุฒมาก็มาเซเว่นนะ
อันนี้อะไร
นี่อะไรคะ
นี่สีอะไร
เออ
Red orange blue orange
โอ้
green
Green โอ้โห orange green pink
Green
yellow
yellow มันไม่ใช่ หอมเด็ก
โอ้เจ้านี้เลยนะ
แต่จะข้างหนึ่ง
โอ้ที่บ้านก็มีเยอะแล้วนะเจ้าอีกเหรอคะ โอ้ย พอให้เป็นเลยนะเด็กๆนะ เออเจ้าตลอดเลยนะ เออพอแล้วไม่เอาแล้วค่ะ
จะเอา
ชื่อหนมก็พอแล้วค่ะ ชิชิชุ พี่ชิวุ พี่ชิวุ โอ้ย โอ้ย
อวกาศ
อวกาศนั่นไหนดูซิอวกาศไหน
คุยอวกาศดังฟ้าอันยาง
อวกาศร้านค้าไปดูขนมซิไปดูซื้อขนมซิเดินไปซื้อขนมก่อนปะ อวกาศร้านค้าเลยนะ ไปซื้อขนมซิไปดูขนมซิ พิมพ์ในตรงนี้ไหม พี่ลูก ดูซิเอาขนมอะไร <laughs> ซื้อขนมค่ะบอกยายอยู่ ระวังชนนะคะ ขนมอะไรนะ ขนมอะไรนะ
อะไรนะ
ขนมอะไรนะ ขนมอะไรนะเดี๋ยวดูสิ ขนมอะไร
ที่ห้องนำ
เลือกดูสิขนมอะไรลูกว้ายอันนี้ซื้อแล้วนะเมื่อเช้านี้เซเว่นแถวโรงเรียนนะ
โรงเรียนภาษาไม่มี โรงเรียนคงจะมี โอ้นี่
นี่สีส้มไหมสีส้มไหม
นี่
นี่อันนี้ไหมเนี่ย
โอ้ อาโก
นี่ไหม
ว้าว
ไม่เอา เอาไหนคะ โอเค เอานี้เลยนะ เอาเยลลี่นี่นะ เอาสีนี่เลยเอานี้เลยนะ
พ่อชื่อ
ให้พ่อถือนี้ด้วย ตกลงเอานี้ด้วยนะ เอานี้ไหม เอาหลายอย่างจังเลยนะ เต็มบนแล้ว
พ่อหนูอยากเรียน
เอานี้เลยนะคะ
ห้านม
จ่ายตังยัง
ดูดูดีดีโอ
ผมไม่วางเลย
ดูดูดู
ไม่วางของเล่นเลยนะคะ
ดาว
ป้าไปจ่ายตังกันเร็วป้า เดี๋ยวไปจ่ายตังกันป้า
ไป ตา
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้รอตรงนี้ ยืนรอจ่ายตังก่อน น้องพิมพ์เรามารออยู่
มามีหา
เนี่ยครับน้องพิมพ์จ่ายตังค์นี่แล้ว ไปลูก นี่ตรงนี้ตรงนี้ช่องนี้ช่องนี้ เท่าไหร่นะ ค่ะไม่เป็นไรครับอันนี้ไม่เป็นไร100ใช่ไหมครับ ไม่ต้อง ปั๊มให้หน่อยครับ ใช่ ครับไปแล้วค่ะ มาเลยเดินมาเลยค่ะ โอเค เดินมา เดินมาเร็วเร็วเร็วโอ้โหแค่ช้าค่ะไม่ต้องเดินเร็วเดินมา ดูซิมีอะไรดูซิ โอ้มีนกด้วยเหรอลูก มีแมวด้วย มีแมวปลา มีแมวด้วยนะ ไปขึ้นรถไปลูกป่ะ มีแมวด้วยมีนกด้วยเหรอคะ ค่ะ โอ้แมวอยู่ข้างบนเหรอคะโอเค แคทแคท ค่ะแคทอยู่ข้างมาเข้ามาป่ะ นี่ไป ขึ้นรถแล้วนะ ขึ้นรถแล้วนะคะ รถน้องพิมพ์อยู่ไหน ทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้เร็ว ดีใจไหมคะ ฮะ โอ้ได้ของเล่นแล้วดีใจไหมคะ โอ้เดี๋ยวไปแจกที่บ้านเลยนะโอเคไหมคะ
Green, yellow, green,
โอ้ green ด้วยมี green ด้วยโอเค
blue, orange,
orange โอ้
orange,
โอ้ orange ด้วย
green,
green แล้วอะไรลูก เยอะ
นี่
pink
pink,
yellow blue มีไหม blue
blue,
blue ก็มีโอ้
red,
โอ้ โอ้เด็กได้ของเล่นดีใจนะครับ ได้ส่งพี่พุฒกลับบ้านนะ ซื้อของเล่นเนี่ยได้เข้าบ้านได้นะคะ โอ้ โอ้ ดีใจจ้าในของเล่นนะ โอ้โห ได้ของเล่นด้วยง่วงนอนก็ง่วงหานอนละ ของเล่นก็อยากเล่นนะง่วงนอนก็ง่วงนะ ชอบไหมคะชอบของเล่นไหมคะ ชอบไหมลูก เอาบ๊ายบายหน่อยเอาบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยค่ะโอเค จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยิ้มหน่อยส่งจูบให้หน่อย ส่งจูบ โอ้โห ส่งจูบด้วยทำหัวใจให้ด้วยนะ เราทำหัวใจให้หน่อย โอ้ทำหัวใจด้วยทำตาหวานอีกที ทำตาหวานด้วยโอ้โหโอ้โหดูตาหวานโอ้โหทำไมสวยจังเลยตาหวานนะ ส่งจูบอีกทีนึง โอเคบ๊ายบายโอเคเก่งมาก